YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพ่อบอมแม่ปุ๋ยพาน้องหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
ที่ไหน Siam Amazing Park ค่ะ
Siam Amazing Park นะครับ หรือว่า
สวนสยาม
สวนสยามนะครับ
เขาคือสวนสยามนะคะ
ครับ แต่ตอนนี้นะครับเขา renovate ปรับปรุงใหม่นะครับ ดูดิ นี่คือทางเข้านะครับโอ้โห แบบให้บรรยากาศเหมือนแบบที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเลยนะครับ เห็นไหม อ่านี่คือเฉพาะแค่ทางเข้านะครับ เห็นไหมสวยมากๆเลยครับผม นี่เดี๋ยววันนี้นะครับพ่อบอมจะพาหนูยิ้มแย้มไปเล่นโซนสวนน้ำก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ก่อนจะเข้างานจะมีพี่ๆพนักงานนะครับ วัดไข้นะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะอ่าว่าสบายใจว่าคนที่เข้ามานี่คือไม่มีไข้นะครับผู้พอเข้ามาทางเดินตรงนี้ดูดิ ให้บรรยากาศเหมือนเดียวกับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เลยอ่ะหนูยิ้มแย้มดูดิเหมือนเลยอ่ะ สวยอ่ะพี่หมุย เหมือนเลยอ่ะ
มีสองชั้นนะมีสองชั้นเลย
สวยอ่ะเออ หูมันยิ่งใหญ่สวยงามอ่ะคือใครยังไม่เคยไปที่ฮ่องกงนะอันนี้นี่คือใกล้เคียงมากๆเลยนะชอบไหม เออ
อากาศดีเลยนะ
เอออ่ะตอนนี้นะครับเรามาถึงโซนเล่นน้ำกันแล้วนะครับมาครั้งแรกนี่ล่องซุงมหาสนุก
มาเร็ว
นี่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นี่ตอนนี้นะครับเรารอแล้วนะครับเห็นไหม
รอแล้วนู่น
นี่พี่ๆกำลังขึ้นกันอยู่ตอนนี้ต่อแถวก่อนโหน่าสนุกนะ
ใช่ อุ้ยตื่นเต้นเป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำ
เออ อ่ะตอนนี้นะครับเราจะขึ้นท่อนซุงแล้ว
อ่ะไปแล้ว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 
เอ้
โอ้
ยเอ้ย
ย โอ้
เฮ้ย
ย งู งู
เขาทำเขาทำว้าวว้าวงูเยอะ
หุยหุยดูมี
เราจะขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้ยเราจะขึ้น
ขึ้นแล้ว
ว้าว
มันมีล้อนะ
เราจะขึ้นแล้ว
แม่ปุยค่ะมันมีล้อ
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
โอ้โห อย่างนี้เลยนะ จับเหล็กไว้ด้วยนะหนูยิ้ม
จะเลยไว้ ว้าวยิ้มแย้ม
อะไรเนี่ยไม่นะ
จะถอยแล้ว
สนุกอะใจหาย
โอ้ยใจหายตื่นเต้นไหมไม่ต้องกลัวนะไม่คุยอยู่ข้างหลังหนูยิ้มนะเอาแล้วหนูแย้มไหวไหมหนูแย้มโอเคไหม
อุ้ยถอยหลังแล้วเนี่ยตรงนี้เราถอยหลัง
ไหวโอเคด้านหน้าเลยมันด้านหน้ามันแบบเหมือนแบบน่ากลัวมากอ่ะ ด้านหน้าน่ากลัวเหมือนแบบวาร์ปเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่มันว้าวเลยอ่ะ
เราจะถอยหลังขึ้น
โอ้ยถอยหลังขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอันเล็ก เราจะขึ้นอันเล็ก
ถอยหลังขึ้นอีกแล้ว
แต่เอาหน้าลงนะ
นั่น
เราถอยหลัง
นั่น
โอ้ยเราขึ้นแล้วมันก็จะหมุนเราเอาหน้าลงแล้วมันก็จะหมุนเราเอาโอ้ย
อุ้ย
แล้วมันจะหมุนเรา
อุ้ย
เอาหน้าลง
จะหมุนแล้ว
เออ
แล้วเอาหน้าลง
เอาหน้าลง
มือมืออย่าเอาออกจากท่อนซุงอ่ะ
อ่า
ไปกันแล้ว เออ
ว้ายสนุกสนุก
จริง
ว้ายสนุกสนุก ว้ายขึ้นไปอีกแล้ว
เอาหน้าขึ้นนะลง เอาหน้าขึ้น
ว้าย ว้าว
นี่เราขึ้นอยู่นะ
โอ้สูงมากตอนนี้ขึ้นมาสูงมากดูดิดูดิโอ้เข้าปากเสือแล้วจะเข้าปากเสือแล้วแม่ปุ๋ย
จะเข้าปากเสือแล้ว ว้ายยิ้มแย้ม
จับให้แน่นนะ
อุ้ย มืดเลยอะ
จับให้แน่นจับให้แน่น
อุ้ยจับให้แน่นนะ
จะลงแล้วนะ อ้า
จะลงแล้ว เออใจเย็นๆ
โอ้
โอเคไหมโอ้ใจเย็นไม่เป็นไรอยู่กับแม่ปุ๋ย โอ้ ใจเย็นใจเย็นแม่ปุ๋ยอยู่ด้วยนะโอเคใจเย็นสนุกไหม
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเปียกมาเลยดูดิหน้าเปียกมาเลย โอ้
เดี๋ยวยิ้มไปเลย
หนูยิ้มร้องไห้ตื่นเต้นนิดหน่อย
หนูอยากแอบ
สนุกสนุก
หนูอยากแอบถ่ายตอนนี้หนูยิ้มร้องไห้ด้วย
โอ้โห
ยิ้มเป็นไงสนุกไหม
แล้วแล้วยิ้มแล้วเหรอสนุกแล้วมันใจหายแวบ
ได้เดี๋ยวเราไปดูสวนน้ำกันต่อเลยนะคะ
ๆอ่า อ่ะนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โซน Water World นะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกันแล้วไปกันเล
ใช่ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเจอกันข้างในเลยนะคะ
ย ครับ นี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้นะครับอันดับแรกมาแล้วโอ้
ได้เลยค่ะได้เลย
ไปกันเลย
ชื่อว่านั่นไง
นี่ไง Super
Super Spiral
Spiral
โอ้
คนที่เล่นได้ก็คือต้องสูงหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปหนูยิ้มแย้มสูงถึงแล้ว
เรายี่สิบสามแล้ว
โอเค
ใช่
เดี๋ยวหนูแย้มนะคะจะลองกับแม่ปุ๋ยนะอุ้ยน้ำเย็นน่ะน้ำเย็น
อย่ากรีดนะ
อ่ะ มา
ไม่ชอบ
ว้าวน้ำเย็นมาก ไปกันเลย
อ้า
ว้าว
ว
เย้ ว้า
อย่าจับหนูแย้ม
ว โอเค โอ้
ห้ามจับหนูแย้ม
โอเคไม่จับค่ะไม่ จับ ไปแล้วโอ้ยยาวยาวเราต้องนอนอย่างนี้ ว้าว ว้าวลงแล้ว
กลัวน้ำลึก
โอ้ยสนุกอ่ะ
ไปกันเลยยาฮู
นอนนอนนอน
ว้าวว้าว โอ้ โห ดูดิหูเร็วนะ ชู ยาฮู ยาฮูว้าว ว้าว ฮึบ สนุกมากเลยอ่ะ น้ำเย็นสดชื่นมาก
แล้วเราก็มาถึงตรงนี้เลยนะคะ
นี่
เป็นเครื่องเล่น
ลากูน
อ่าเป็น
ใช่ไหม
เป็นสวนน้ำนะคะ แบบมีทั้งปีนป่ายสไลเดอร์ เป็นใหม่ล่าสุดเลยนะคะของที่นี่นะคะ
โอเคครบเซตเลยนะตรงนี้เหมาะสำหรับเด็กๆเลยเพราะมีสไลเดอร์แบบขนาดเล็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวตามไปกันไปกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ชนะ ว้าว
ไปดูแล้ว ว้าว
ว้าว เราลงกันสามคนนะ ว้าวมันเบี่ยงเร็วมาก
ใช่
นอนลงแม่หัวนอนลง เย้ มาแล้วเย้ เย้
โอ้โหเร็วมากโอ้โห
นี่โอ้ท่าสวยท่าสวย โอ้ท่าสวยมากเย่ เออ นี่ กระโดดข้ามขึ้น ย่า อย่าโดนขาวๆนะเออชุบโอ้ย
หนูยิ้มกำลังจะไปน้ำตกนะคะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้นี่ก็เป็นโซนสนุกสนานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะแม่ปุ๋ยก็จะไป เล่นเครื่องเล่นแล้วนะคะมันจะมีเครื่องเล่นด้วยที่นี่ดีมากๆเลยนะมันมีทั้งสวนน้ำเนาะ แล้วก็มีทั้งเครื่องเล่นอยู่ในนี้เลย
เครื่องเล่นสวนสนุก คุ้มมากราคาคือแบบจ่ายทีเดียวแบบได้หมดเลย
เล่นได้หมดเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวรอดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับเพราะคลิปยาวแน่ๆเลย